ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่อง ป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็ซึ่งเมื่อวานผมเดินทางมา แก่งกระจานครับแต่ยังไม่ถึงนะครับก็ วันนี้เมื่อคืนพักรีสอร์ทครับ ก็วันนี้เดินทางต่อ นะครับวันนี้เดินทางต่อ ถือกล้องครับ ถือถือกล้องให้หน่อยพี่จัน ถ่ายผมมั่งถ่ายข้างหน้ามั่ง เห็น เนี่ยเห็นเราเห็นอยู่ นี่ไง ก็ดูนี่ไง <laughs> ดูหน้าจอไป <laughs> ก็วันนี้ไป ติดต่อ พรานป่า <laughs> เป็นพรานเก่าครับที่อยู่ในหมู่บ้าน ใกล้ๆกับเขาพะเนินทุ่งนะครับก็ได้ติดต่อมาเป็น มือหนึ่งต้องให้ครับ ก็ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางไป ทาง ก็ ประมาณนี้ครับ โค้งมากแล้วก็สูงมากนะครับก็ เป็นทางชันอันตรายมากนะครับก็ต้องใช้ความ
อ๋อระวังกันหน่อยครับ ทางตรงนี้อันตรายมากเลยครับ
สามารถพิเศษ ก็เป็นเป็น ไป นะครับติดต่อพรานป่านะครับที่ ซึ่งเป็นพรานเก่าตอนนี้ก็ นะครับเป็นผู้ชำนาญทางครับบริบริเวณนี้ นะครับในละแวกนี้ครับก็มาเป็นเพื่อนนะครับ ก็กำลังเดินทางครับ ไปเขื่อน ดินแก่งกระจานนะครับก็คลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศระหว่างเดินทางนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ต้องผ่าน ค่าย ฝึกรบพิเศษแก่งกระจาน ครับ ต้อง ผ่านค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานนะครับแล้วก็ มีชาว กะเหรี่ยง นะครับมีเป็นพื้นที่ของ กะเหรี่ยงนะครับ ที่อยู่ พรมแดนนะครับไทยพม่าครับ ก็กำลังเดินทางครับก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปถึงเขื่อน แก่งกระจานนะครับก็เขื่อนแก่งกระจานก็ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปที่เขื่อนแก่งกระจานให้ดู นะครับ หนึ่งเดือนผมได้พัก นะครับได้พักหยุดงานนะครับประมาณสามวันเดี๋ยว เป็นเดือนหน้าครับก็สัญญาว่าผมจะ ขึ้นไปเขาพะเนินทุ่ง นะครับซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ออยู่ ติดตะเข็บชายแดนนะครับก็พม่าครับ
ขึ้นไปอีกประมาณสามสิบโล
ชายแดนของเมียนมานะครับก็ ก็จะไปทำคลิปให้ดูครับมีสัตว์ใหญ่ครับมีสัตว์ใหญ่มีช้าง นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่มีเสือ นะครับก็ถ้า มีโอกาส สัตว์ใหญ่ๆได้ลงมาให้เรา พบเจอนะครับก็จะถ่าย มาให้ เอฟ ซี ดู นะครับ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป้าป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้าป๊าพยอมมาแล้วครับตามหลังด้วย เอฟ ซี พอตอนะครับทั้งสองช่องครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องป้าป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็คลิปนี้ ก็ เดินทางนะครับเส้นทางคดเคี้ยว แล้วก็ ทาง ขึ้นสูงนะครับก็ซึ่งเป็นอันตรายนะครับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับช่วยกดติดตามนะครับช่วยชมคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับให้เจ้าของช่องด้วย นะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้